สำหรับระบบประสาทหนึ่งนะคะ ระบบประสาทนะคะทำหน้าที่ควบคุมประสานงานการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ระบบประสาทส่วนกลาง ประกอบไปด้วยสมองและไขสันหลังค่ะ สอง ระบบประสาทส่วนปลาย ประกอบไปด้วยเส้นประสาทสมอง สิบสอง คู่ และเส้นประสาทไขสันหลัง สามสิบเอ็ด คู่ รวมทั้งปมประสาทด้วยค่ะ เรามาดูกันที่เยื่อหุ้มสมองนะคะ เยื่อหุ้มสมองนะคะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสมองค่ะ แบ่งออกเป็น สาม ชั้นได้แก่ ชั้นดูรามาเตอร์ เป็นเยื่อหุ้มสมองชั้นนอกมีความหนา เหนียว และแข็งแรงที่สุดค่ะ ชั้นอะรัคนอยด์มาเตอร์ เป็นเยื่อหุ้มสมองชั้นกลาง มีลักษณะคล้ายใยแมงมุม สีขาวขุ่นค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นเพียมาเตอร์ เป็นเยื่อหุ้มสมองชั้นในสุดบางมาก คลุมติดไปกับเนื้อสมองเลยค่ะ รวมทั้งร่องตื้นของสมองด้วยค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของสมองนะคะ สมองนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนใหญ่ๆค่ะ ได้แก่ cerebrum ค่ะ คือบริเวณนี้ค่ะ diencephalon คือบริเวณนี้ค่ะ brainstem คือบริเวณนี้ค่ะ และ cerebellum คือบริเวณนี้ค่ะ เรามาดูกันที่ cerebrum กันเลยนะคะ cerebrum นะคะ แบ่งออกเป็น ห้า lobe ได้แก่ หนึ่ง frontal lobe คือบริเวณนี้ค่ะ frontal lobe นะคะ เป็นสมองส่วนหน้ามีขนาดใหญ่ที่สุดของ cerebrum ค่ะ แล้ว frontal lobe ของเรานะคะ ประกอบไปด้วย gyrus ที่สำคัญก็คือ precentral gyrus หรือ primary motor area หรือ area สี่ ค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ area สี่ นะคะ ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายด้านตรงข้ามค่ะ ต่อไปนะคะ Broca area หรือ motor speech area หรือ area ยี่สิบสอง ค่ะ area ยี่สิบสอง นะคะ จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ จะควบคุมการพูดออกเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ parietal lobe นะคะ มี gyrus ที่สำคัญคือ postcentral gyrus หรือ primary sensory area หรือ area ที่ สาม หนึ่ง สอง area ที่ สาม หนึ่ง สอง จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ทำหน้าที่รับความรู้สึกและอุณรับความรับอุณหภูมิของร่างกายด้านตรงข้ามค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ สาม temporal lobe หรือสมองส่วนกลีบขมับค่ะ บริเวณที่สำคัญนะคะมี primary auditory area ค่ะ หรือ area สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง จะอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ ทำหน้าที่แปลความหมายเสียงที่ได้ยินค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่ สี่ นะคะ occipital lobe หรือสมองส่วนท้ายทอย มีบริเวณที่สำคัญคือ primary visual area หรือ area ที่ สิบเจ็ด ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทำหน้าที่รับภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ ห้า ค่ะ เป็น insular lobe นะคะ เป็นส่วนที่ cerebellum cortex ที่อยู่ลึกลงไปค่ะ โดยอยู่ใต้ lateral fissure ถูกปิดด้วย frontal lobe parietal lobe และ temporal lobe ค่ะ ก็คืออยู่บริเวณแถวๆนี้นะคะ ทำหน้าที่รับความรู้สึกจากอวัยวะภายในและรับรสค่ะ ต่อไปนะคะ สอง Diencephalon เป็นตรงกลางแกนของสมองค่ะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ เป็นส่วนเชื่อมต่อระหว่าง cerebellum กับ midbrain ล้อมรอบด้วย third ventricle นะคะ หรือช่องว่างระหว่างสมองนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง thalamus หรือ dorsal thalamus นะคะ มีรูปร่างคล้ายไข่ คือจะอยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นเหมือนไข่ดาวอยู่ตรงกลาง มีลักษณะใหญ่ที่สุดของ diencephalon นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ทำหน้าที่เป็นสถานถ่ายสถานีถ่ายทอด สัญญาณ ประสาทความรู้ออกจากไขสันหลัง ตา หู และลิ้น เพื่อส่งไปยัง cerebral cortex ค่ะ สอง นะคะ ไฮโปทาลามัส อยู่ใต้ทาลามัส มีหน้าที่สำคัญคือรักษาสมดุลของร่างกายค่ะ ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ และต่อมใต้สมอง ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เป็นศูนย์กลางของความหิว ความอิ่ม รวมทั้งอารมณ์และพฤติกรรมต่างๆด้วยค่ะ จะอยู่ตรงกลางนะคะ คือบริเวณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อีพิทาลามัส อยู่ด้านหลังมีขนาดเล็กประกอบไปด้วย pineal gland ซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อที่สร้างฮอร์โมน เมลาโทนิน และ habenular nucleus เกี่ยวกับการรับกลิ่นค่ะ ต่อไป สาม นะคะ คือ brainstem หรือแกนสมองจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก้านสมองมีตำแหน่งอยู่ตรงกลางระหว่าง cerebrum และ spinal cord ประกอบด้วย สาม ส่วนค่ะ คือ midbrain midbrain คือบริเวณตรงนี้ค่ะ มีขนาดเล็กที่สุด อยู่เหนือต่อจาก pons และใต้ diencephalon ประกอบด้วยส่วนที่เป็นก้อนนูนสี่ก้อนนะคะ คือตรงนี้นะคะ ก้อนนูนตรงนี้สี่ก้อน จะเรียกว่า mammillary body นะคะ ต่อไป pons อยู่ตรงกลางระหว่าง midbrain กับ medulla oblongata ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ pons เป็นส่วนเชื่อมระหว่าง cerebellum กับสมองส่วนอื่นๆ ทำหน้าที่ควบคุมการหายใจค่ะ สาม นะคะ medulla oblongata อยู่ใต้ pons นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ หรือตรงนี้นั่นเอง เชื่อมต่อกับไขสันหลังทางด้านล่าง ผิวทางด้านหน้าและด้านหลังมีลักษณะนูน ทางด้านหน้ามีรอยนูน ทางด้าน medial เรียกว่าพีระมิดนะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้จะมีรอยนูน เรียกว่าพีระมิด ส่วนด้านหลังนะคะ จะเรียกว่า olive ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เป็นศูนย์กลางการควบคุมการหายใจ และสัญญาณชีพจรค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ cerebellum สมองเล็กนั่นเองนะคะ จัดว่าจัดว่าเป็นสมองส่วนหลังประกอบด้วย cerebellar vermis จะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คือ vermis มีลักษณะคล้ายหนอน และ cerebellar hemisphere ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ มีซ้ายและขวา ทำหน้าที่ประสานการทำงานของกล้ามเนื้อลายในร่างกาย ควบคุมการทรงตัว และควบคุมการตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะ cerebellum นะคะ ติดต่อกับ brainstem โดยผ่านกลุ่มของเส้นใยประสาทที่มารวมกันนะคะ เรียกว่า cerebellar peduncle นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ventricle หรือช่องว่างภายในสมองค่ะ ช่องว่างภายในสมองหรือโพรงสมองนะคะ ภายในบรรจุน้ำหล่อเลี้ยงสมองหรือไขสันหลัง โดยเนื้อสมองนะคะ ประกอบไปด้วยช่องว่างทั้งหมด สี่ ช่องดังนี้ค่ะ คือ lateral ventricle lateral ventricle คือบริเวณตรงนี้นะคะ มีสองฝั่งนะคะ เป็นช่องว่างของสมองที่ใหญ่ที่สุดอยู่ใน cerebral hemisphere ทั้งสองข้างจึงมี lateral ventricle สองข้าง สองช่องนั่นเองก็คือนี่ช่องที่หนึ่ง นี่ช่องที่สองนะคะ ต่อไป third ventricle third ventricle อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ มีจำนวนหนึ่งช่อง ถูกล้อมรอบด้วยส่วนของ diencephalon ค่ะ fourth ventricle ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ มีจำนวนหนึ่งช่องอยู่ระหว่าง brainstem กับ cerebellum นะคะ ช่องนี้ติดต่อกับ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงสมองนะคะ น้ำหล่อเลี้ยงสมองเนี่ย น้ำหล่อเลี้ยงสมองเนี่ยคือน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังของเป็นของเหลวใส สร้างมาจาก สร้างมาจาก choroid plexus ที่อยู่ใน ventricle ทำหน้าที่ป้องกันการกระแทกของสมองและไขสันหลัง ขนส่งอาหาร เลี้ยงเซลล์สมอง และขนส่งของเสียออกจากนอกสมองนั่นเองค่ะ